เวลาคุณมีเรื่องกังวลหรือว่าเรื่องเครียดอะไรเนี่ยแนะนำว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือให้คุณมีรอยยิ้มนะคะ คือบางทีคุณอาจจะมีเรื่องกังวลหรือว่าเรื่องทุกข์ใจหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่อาจจะมีปัญหาทางด้านของเอ่อกังวลเรื่องเอ่อการเงินการงานหรือว่า ความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม สิ่งแรกที่ต้องทำคือให้คุณยิ้ม เพราะว่าการยิ้มปุ๊บเนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าการที่เรายิ้มอะร่างกายเราจะ แสดงปฏิกิริยา พอร่างกายเรายิ้มสมองจะสั่งงานว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดี มันมีความรู้สึกดีนั่นเองนะคะ ความรู้สึกแบบ อารมณ์ดีหลอกตัวเองว่าเราอารมณ์ดีนะคะ เวลาเรายิ้มปุ๊บอะร่างกายเราเอนโดรฟินเราจะหลั่ง รวมถึงบางทีอาจจะแกล้งแกล้งยิ้มก็ได้นะ แต่พอเรายิ้มไปสักพักอะแล้วร่างกายเราจะสัมผัสได้ว่าเออมันมันตอนแรกๆอาจจะฝืนๆหน่อย พอต่อๆไปอะมันจะรู้สึกว่ามันจะปรับไปที่สมองของเราเองนะคะ สิ่งแรกที่คุณ ต้องทำก็คือยิ้มหลอกตัวเองว่าเราเรารู้สึกดีอยู่นะคะ